สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปแอบส่องคนรักเก่านั่นเองนะคะสำหรับท่านที่รักท่านที่รอท่านที่คิดถึงนะคะ อยากจะรู้ว่าช่วงนี้เขาคิดถึงเราหรือเปล่านะคะ เขาอยากจะกลับมาคืนดีกับเราไหมเขาจะรักจะ จะรอเหมือนที่เรารอเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะเนาะเดี๋ยวเราจะมาแอบส่องถึงเขากันนะคะสำหรับชาวตุลนะคะจะเกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะการแบ่งวันที่ของแม่หมอนะก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนั่นเองซึ่งวันที่ไม่ตรงของไทยนะคะรับชมของช่องไหนก็ยึดตามหลักของช่องนั้นได้เลยนะคะแล้วก็การเปิดไพ่ก็จะเป็นภาพรวม อาจจะตรงกับคุณเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะก็ต้องชมเพื่อเป็นความบันเทิงหรือว่าเป็นแนวทางก็ได้นะคะขำๆเนาะกับคลิปสอง คนรักเก่านั่นเองนะคะส่วนท่านใดไม่สนใจที่จะส่องก็ข้ามไปฟังคลิปคนโสดหรือว่าคลิปอื่นๆได้เลยในช่องนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะอ๋อท่านใดสนใจที่จะดูดวงกับแม่หมอโดยตรงนะคะ ไอ ดี ไลน์ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะเปิดไพ่คนรักเก่าหรือว่าเปิดไพ่ คนที่เข้ามาจีบมาชอบเราเนี่ยนะคะว่าเขาจริงจังกับเราไหมจังหวะที่เราเจอกับเขาเป็นจังหวะในดวงชะตาคุณนั้นเจอเนื้อคู่หรือเปล่าตรงนั้นก็จะสามารถรู้ได้ด้วยนะคะอ่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ กลับมาที่คนรักเก่านะคะสำหรับเขานะคะเป็นคนที่จริงจังนะทำอะไรมักจะจริงจังเสมอจริงจังกับชีวิตจริงจังกับงานจริงจังกับความรักนะคะจริงจังกับเพื่อนคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งตอนนี้นั้นด้วยภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะกำลังเอ่อเหมือนกับว่าขมักเขม้นทำงานอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ เอ่อแลดูเหมือนกับว่าในในเรื่องของ เรื่องส่วนตัวเขานะคะความคิดความรู้สึกที่มีต่อคุณเขากำลังชั่งใจกำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะว่า จะทำยังไงต่อในบางครั้งเขาก็อยากจะเข้ามาเคลียร์นะคะ ปมตรงไหนปัญหาตรงไหนอยากจะปรับความเข้าใจกันอยากจะอธิบายในส่วนของเขาให้คุณได้เข้าใจในในความเป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าคุณและเขานั้นมีความเข้าใจไม่ตรงกัน ใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าถูกหลอกใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าเอ่อไม่ได้จริงใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกับว่าในบางกรณีเขาเวลาให้คุณค่อนข้างที่จะน้อยจนใครสักคนหนึ่งคิดว่า ไม่ได้จริงใจไม่ได้เห็นความสำคัญนะคะหรือว่า รู้สึกตัวเองนั้น ด้อยค่า หรือไม่มีคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่ได้จริงใจเป็น ในลักษณะแบบนั้นนะแม่หมอว่า นะคะ เออ แล้วทีนี้นะคะ จากการเข้าใจผิด จากการที่เข้าใจไม่ตรงกัน ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เขาอยากจะพูดในส่วนของเขาให้คุณได้เข้าใจ ในปัญหาในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เขาเหมือนกับว่ากำลังพยายามที่จะคิดในแง่บวก คิดถึงคุณในแง่ดี นั่ง นั่งสมาธิ อยู่เงียบๆ ตอนนี้นะคะ และดูเหมือนกับว่าเขาอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา อยู่ในมุมของเขา คิดตรึกตรอง คิดทบทวนกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ของเรานะคะ เขาเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่ใจดีนะ เป็นคนรักความยุติธรรมด้วย ไม่ชอบเอาเปรียบใคร หรือว่า เอ่อ ยังไงล่ะ เขาแค่อยากให้คุณเข้าใจเขาอะค่ะ เหมือนคุณเข้าใจผิดเขาอะ ประมาณนั้นนะ อีกมุมหนึ่งนะคะ เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีโลกส่วนตัวไง จากการที่เขาเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวนี้คุณเลยไม่เข้าใจเขานะคะ คิดว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับคุณไหม คิดว่าคุณไม่สำคัญไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เข้าใจผิดกัน จนต้อง ต้องถอยความสัมพันธ์ออกมาอะไรอย่างนี้นะ เขาแอบส่องคุณอยู่นะคะ แอบมองคุณอยู่ใน ในมุมของเขา ในที่ของเขา ติดตามคุณนะ คุณนั้นไม่ได้ ไม่ได้หายไปจากชีวิตเขา ไม่ได้หายไปจากความรู้สึกเขา แต่เพียงแค่ว่าจังหวะนี้นะคะ คือจะต้อง กลับมาทบทวน ต่างคนต่างทบทวน ซึ่ง กันและกันดีกว่าเนาะ เป็นอย่างนั้นนะคะ เขาอยากจะเจอคุณนะ ในบางครั้งความคิดของเขานะคะ ในบางท่านนะ ความคิดของเขานั้นสักวันหนึ่งเขาอยากจะนัดทานข้าวกับคุณ อยากจะเจอคุณ อยากจะคุยกันนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะกลับมา เป็นเหมือนเดิมไม่ได้ แต่ก็ยังอยากจะให้เราจบลงด้วยดีอะไรอย่างนี้นะคะ จบลงด้วยความเข้าใจกัน เขาพยายามมองโลกในแง่บวก หรือว่ามองคุณในแง่บวก พยายามไม่คิดลบกับคุณ เป็นยังไงบ้างนะคะ เขารักคุณไหม เขายังรอคุณหรือเปล่านะคะ อืม ปัญหาสะสมเนาะ คือเหมือนกับว่าเราพยายามคุยกันแล้ว เราพยายามเคลียร์แล้ว หรือว่าพยายามปรับแล้วก็ได้ แต่อีกคนหนึ่งนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีทิฐิ คิดในมุมของตัวเอง คิดเข้าข้างตัวเอง ชอบให้เอาใจมากเกินไป หรือว่าเรียกร้องความสนใจมากเกินไป จนลืมมองว่าเขานั้นก็เป็นคนที่มีงานทำ มีอะไรต้องทำเยอะแยะมากมายนะคะ จากเวลาที่ไม่มีให้คุณก็ได้ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจคุณ แต่เขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมักตั้งใจ อยากจะทำให้มันสำเร็จ จนในบางครั้งอาจจะปล่อยปละละเลยคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้คุณเข้าใจเขาผิดหรือว่าไม่เห็นว่าคุณสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีการประชดประชันโดยการบอกเลิกนะคะ เขาอยากจะเอาใหม่ขอโทษ เขาอยากจะอธิบายในส่วนของเขานะคะ แม่หมออาจจะพูดไม่ชัดนะ เพราะว่าเวลาพูดแล้วมันติดนะคะ แล้วก็เหมือนอมอะไรไว้ตลอดเวลา เหมือนอมฮอนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะรัวนิดนึง อ่ะ เป็นยังไงนะคะ เขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณหรือเปล่า เขาเป็นคนของสังคมนะคะ มีคนชอบเขา มีคนมีตัวเลือกเข้ามาให้เขาได้เลือกเยอะแยะมากมาย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ ชาวราศีตุลนะคะ กับคนนี้ ใครเห็นก็รัก ใครก็เห็นก็ชอบเขา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในความเป็นเขา ฐานะการงานก็มั่นคงนะคะ ตำแหน่งดี หรือไม่ก็เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองด้วย อืม อยากกลับมาไหม เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะรื้อฟื้นอยู่นะ พยายามที่จะคิดด้วยเหตุด้วยผล เขากำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นี่ แม่หมอว่านะ เมื่อเขาคิดอะไรได้ เมื่อเขาตัดสินใจอะไรได้ หรือไม่ก็ให้สถานการณ์ของเรามันดีขึ้นนะคะ เขาน่าจะทักคุณมานี่แหละ ตั้งท่าอยู่นะคะ ยังเป็นห่วงคุณเสมอ ถึงแม้ว่าเราจะไม่เจอกันนานแล้ว หรือว่า ห่างกันไปแล้วไม่ได้คุยกันเลยนะคะ แต่เขานั้นก็ยังเป็นห่วงคุณเสมอ ก้าวออกมาแล้วนะคะ แต่ยังละล้าละลังอยู่ ยังคอยมอง ยังคอยติดตามคุณ เขาเห็นคุณเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะ แต่คุณนั้นน่ะเข้าใจในในความเป็นเขาหรือเปล่า ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาก็ค่อนข้างที่จะเยอะ เวลาก็น้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนทำให้คุณนั้นเข้าใจผิดแล้วก็หนีเขาไปไหม เขาเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อยพูดนะ พูดน้อย แต่ต่อยหนักนะคะ ทำอะไรจริงจังเสมอนะ ไม่ได้มาเล่นๆนะครับ อ่ะ เป็นยังไง ยังไงต่อ ความทิฐิของใครที่มันเยอะมากจนเกินไปนะคะ ไม่ยอมลงให้กันเลย เอาแต่โกรธ เอาแต่มองมุมของตัวเอง เอาแต่อยากจะให้คนอื่น เอ่อ ทำตามตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เรียกร้องความสนใจไหม ขี้โมโห คุณหรือเปล่า ไม่ยอมฟังเขาเลยนี่นาในส่วนของเขานะคะ อืม ไม่บอกว่าเขายังไม่ปล่อยความรู้สึกจากคุณ ในครั้งต่อไปนะคะ ไม่บอกว่าจะมีการที่เขาจะติดต่อกลับมา หรือว่าเข้ามาเคลียร์ในส่วนของเขา เมื่ออะไรอะไรมันดีขึ้น เมื่อเราลืมความ โกรธ เมื่อหายงอน เมื่ออะไร ที่มันอยู่ในสภาวะที่คงที่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า มีจังหวะมีโอกาส เขาจะ อยากจะอธิบายนะคะ ในส่วนของเขา อืม น่าสงสารเขาเนาะ อ่ะ ขอบทสรุปเลยแล้วกันไปยังไงนะคะ สำหรับท่านที่เลิกกันไปนานแล้วที่ยังรักยังรอยังคิดถึงนะคะ จะมีโอกาสไหม ว้าว ดีจังเลยนะคะ ไพ่คู่รักเกิดขึ้นแสดงว่า คนที่เลิกกันไปสักระยะหรือว่าพักพักหนึ่งแล้วล่ะนะคะ เขายังรักคุณอยู่ หัวใจของเขาก็ยังเป็นของคุณนะคะ แล้วยังไงต่อจะได้คืนดีกันไหม อืม เป็นความรัก ที่มันปนปะปนไปด้วยความทุกข์ นะคะ อุ้ยกับ สลับหัว ความรักที่ปะปนไปด้วยความทุกข์ ความเหนื่อย ความท้อ ยังรอคุณเสมอ ชาวราศีตุลนะคะ เขารักแล้วก็รอคุณเสมอ แต่เลือกที่จะ action ไหม ไม่ ยังไม่ action ยังลืมคุณไม่ได้ รอคุณอยู่ คิดถึงคุณอยู่ในมุมของเขาในที่ของเขา เหมือนกับว่าเขารู้ว่าเป็นเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ ในลักษณะนี้เหมือนกับว่าใครสักคนหนึ่งก็มี มีคนอื่นคุยไปแล้ว หรือมีแฟนใหม่ไปแล้วด้วย ก็เลยทำให้เขากลับมาไม่ได้นะคะ หรือว่าเรานั้นเป็นไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม คุณนั้นเป็นฝ่ายที่มีแฟนใหม่ไหม และดูเหมือนกับว่าเขาดูเคว้งคว้าง ดูเหงา ดูเศร้า ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็ม ต้องการความรัก ต้องการความอบอุ่น นะคะ จากที่เปิดไพ่มานะ แม่หมอมองว่าส่วนใหญ่ชาวราศีตุลนั้นเป็นฝ่ายกระทำเขาหรือเปล่า นะคะ จากการทิฐิจากการที่ตัวเองอ่ะชอบมองในมุมของตัวเองจนไม่มองมุมของคนรักเลยนะคะ จนทำให้เราเหมือนกับว่ามีความเข้าใจผิดกันคลาดเคลื่อน ท่านที่เลิกกันไปนานแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่ลืมคุณ ยังรักคุณอยู่ แต่มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะเขาก็รู้สึกว่าเขาเหนื่อยมามาก เหนื่อยมาเยอะ ความรักที่มันเป็นไปไม่ได้สำหรับเขานั่นเองนะคะ คิดถึงนะ สำหรับเขา เอาละนะคะ กับการส่องความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ส่องเพื่อ เอ่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัว ไอ ดี ไลน์ ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ ก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะ เข้ามาเปิดไพ่คนรักเก่า หรือว่าอยากจะรู้ว่าคนที่เข้ามาจีบเรามาชอบเรานะปัจจุบันนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ เอ่อ ในดวงชะตาของเรานั้นเจอเนื้อคู่หรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณควบคู่กันนะคะ กับวันเดือนปีเกิดเพื่อเป็นเพื่อความละเอียดหรือความแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ไปละ สวัสดีค่ะ